ไคดะนี่น้องนี่มารีนะ แต่ตัวใหญ่กว่า ใช่ ลีลาการไหว้ครูนี่ไม่ธรรมดาด้วยกันทั้งคู่นะครับนี่แหละครับ สืบสานศิลปะ มวยไทยนะครับเริ่มกันตั้งแต่การไหว้ครูก่อนเลย มารีนี่จากประเทศลักเซมเบิร์ก ดูลีลาการไหว้ครูทั้งคู่
น้องพี่สาวของเธอครับเคยชนะไอด้าเมื่อปีที่แล้วครับ
ใช่ครับชื่อ
อิมาริ
อิมาริ <laughs> เรียกว่าน้องสาวนี่ตัวจะใหญ่กว่าพี่นะครับ เดินขยับเข้าหาเลยนะครับ ความเป็นมวยนั้นแน่นอนนะครับว่า มารีนี่จะได้เปรียบนะครับ แต่ความรุนแรงความใหญ่รูปร่างนี่โอ้ไคดะนี่ได้เปรียบ เดินขยับเดินเบียด
โอ้ยศอก แม่เกม
พยายามจะหักมารีตั้งเอาไว้นะครับดูนะครับโอ้โหเกมนี้น่าจะเดือดแน่แล้วครับคู่นี้
เห็นสัญญาณแล้วครับมาลีนี่มีศอกให้เห็นครับเดี๋ยวดูครับ คาเอเดะตกใจหรือเปล่า แข้งซ้ายดีดไปก่อนครับ แม่ยืนมวยสวยงามทั้งคู่เลยครับเกี่ยวพับในจังหวะจะทีบเอ้ามาลีครับ 1-2 ทีมนำไปก่อน โอ้โหดูจังหวะจับในของคาเอเดะครับมาลีเด้งตีได้สวยเอ้าพยายามขวางครับมาลีขวาง
โอ้โห ดูว่าแข็งแรงด้วยนะครับแต่มาลีนี่ต้องขวางเอาไว้ก่อนนะครับ โอ้วันนี้ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจด้วยกันทั้งคู่แล้วครับมาลีเองก็บอกว่าซ้อมเตรียมตัวมาดีนะครับมีตีนซ้ายหน้าเนี่ยมาลีนี่โชว์ให้เห็นหลายครั้งแล้วนะครับมวยขวาแต่ตีนซ้ายหน้าแม่น
โอ้ศอกซ้ายก็มาครับเอาแต่ว่าคาเอเดะไม่สนแล้วครับแม่จังหวะใช้ความเร็วโถมก็มาครับปั้มในเด้งตี
พยายามจะเบียดจับปล้ำในแล้วก็มีหมัดมีศอกสลับเหมือนกันนะครับคาเอเดะเอา
เอา
มารีคอยไล่แขนแล้วก็แทงยัดไส้เอาไว้ครับโอ
โอ้โห
้
ว่า 5-6 คู่ที่ผ่านมาในมวยชายวงในญี่ปุ่นสู้ทีมไทยไม่ได้ครับแต่ว่าคู่นี้ครับใครเด็กเห็นแล้วเลยจับในบินตีเด้งตีสวยงามครับ
พยายามจะเบียดตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับเพราะรู้นะครับว่าไปยืนคุยกับมารีนี่ เหลี่ยมเชิงชั้นเชิงฝีมือมวยเป็นรองแน่ต้องชนต้องเบียดอย่างเดียวปล้ำในเข้าไป
第1 ラウンド終了。
เอาละครับหมดยกแรกไปแล้วเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2ครับ
คล่องด้วยแหละครับมารีไฮ
เอาละครับยกนี้นี่ออกมาเปิดเกมแล้วนะครับมารีไฮ ขยับเข้าไป
แข้งซ้ายไปก่อนครับแม่เตะหลุดแล้วโดนขวาของคาเอเดะครับ
มีแข้งขวาสวยๆนะครับ ไฮดะไม่ยอมนะครับโอ้โหมี เตะขวาต่อยขวาสวยๆเหมือนกัน
ขยับครับมารีแข้งซ้ายหน้าดีไปโอ้แต่ว่าคาเอเดะครับลุยเข้ามาไม่พยายามจะใช้ความใหญ่ครับท้าบวกท้าแรกครับทีต่อที
โอ้ย แต่ดูจะช้ากว่ามาลีนะครับจังหวะการออกอาวุธ นี่แหละครับซ้ายหน้าแล้วก็ล็อกเอาไว้ตั้งเอาไว้ตีได้ไม่ได้เท่านั้นแหละครับวันนี้นี่เขาบอกว่า เป็นไอ้รถถังคนหนึ่งเลยนะครับมวยหญิงของญี่ปุ่นเลยครับชนอย่างเดียวปล้ำอย่างเดียว
เดี๋ยวมาดูครับ รถถังเจอกับมาลีเป็นไง จังหวะฝีมือเร็วกว่าครับแต่ว่า ต้องดูครับวิธีการชกถือว่าสำคัญมากครับ เพราะว่าเกมบนเวทีนี้ใครเดี๋ยวเป็นฝ่ายเปิดเกมครับเอาโอ้โหขวาของมารีไฮ
มาลีนี่มีศอกคอยบวกน่ากลัวเลยนะครับ ดูนะครับจังหวะขยับเข้าไป เร็วกว่าออกได้สองกาดเลยนะครับมาลีนี่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเป็นมวยขวาจะตีนซ้ายหน้านี่ออกแม่นแล้วครับเอามาดูกันนะครับว่าไคดะนะครับ ถ้าหยุดเดินเมื่อไหร่นี่เข้าร่องแข้งทันทีครับ
แข้งซ้ายก็มีครับนักชกสาวญี่ปุ่นสลับแข้งไปเคลียร์หลอกเกี่ยวได้ที่หมัดเอาดูครับจับใน ได้ในแล้วครับดันเข้ามุมแล้วก็ตีเข้าไป แม่ใช้วงในครับไคเดะครับมั่นใจในความแข็งแกร่งของเธอครับ
ซ้ายมาแล้วครับแข้งซ้ายแข้งขวาอาวุธหากิน เบียดเข้าไปหมดยกก่อนแล้วครับเอาแล้วครับเริ่มจะฉายแววเดือดนะครับนี่เพียงหมดยกที่2เท่านั้นนะครับ
第2 ラウンド終了。ラウンド3。
เอาละครับเริ่มจะเดินขยับเข้าหาเหมือนกันนะครับมารีมีตีนซ้ายหน้านี่นำร่องไปก่อน คาเอเดะนี่มีหมัดต่อยหน้ากลัวนะครับแล้วก็จะท้าบวกท้าชนด้วยมาดูวงในพยายามจะจับปล้ำฟัดในตีเข่า มารีก็มีลูกขวางนะครับลูกกันคอยสู้เหมือนกัน ไอ้ไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนแล้วครับ
ลุยต่อครับคาเอเดะเดินตามเกม แข้งซ้ายของมารีครับติดเบรกเอาไว้คาเอเดะยังไงดีครับขยับเตะสองทีเบิ้ลมามารีเคลื่อนขวาคืนไปครับเกี่ยวได้ไหมจังหวะนี้กรรมการเบรกไว้ได้ทัน
พยายามจะจับแล้วก็เข็นทิ้งนะครับ ดูครับมารีตั้งรับ แข้งซ้าย
โอ้โหหมัดขวาเข้านะ
แข้งซ้ายนี่ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดของมารีนะครับมวยขวาจะซ้ายหน้านี่แม่นเอาแล้วครับเริ่มจะออกมาจัดจ้านมากขึ้นแล้วครับมารี
คาเอเดะนี่เดินไม่หยุด
วงในพยายามจะเบียดจะปล้ำ ดูกันนะครับว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ
โอ้ ก้านคอครับ เบียดเข้ามาครับมาลีแข้งขวาเกี่ยวได้คาเอเดะโต้ซ้ายขึ้นไปแล้วลุยครับพอแกโต้แล้วแกลุยออกอาวุธทันทีครับเอาจับในมาลีพยายามจะกดแขนแล้ว
จับปล้ำในก็ตีไม่ถนัดเลยครับโดนมาลีนี่คอยไล่แขนแล้วก็ตั้งเอาไว้นะครับเอาเกมการชกอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับมวยคู่นี้
เด้งสู้ อ้าวขวาไป
นี่เพียงยกที่ 3เท่านั้น
โอ้โหนะครับ
เกี่ยวได้แล้วก็พยายามจะชนนะครับแต่ว่ามันทำอะไรได้ไม่ถนัดแล้วครับ มาเจอความเก๋าของมาลีนะครับมีไล่แขนกดแขนตั้งกำแพงหน้าเอาไว้ครับ
ดูครับปลายยกครับยังไงดีครับแม่ซ้ายมาลียังเตะไม่หยุดครับ ติดเบรกเอาไว้คาเอเดะที่โอ้ยในม้วนกับหลังต่อยหมัดครับแม่ มาลีทิ่มซ้ายคืนไปทันทีครับ ตวัดทีไปอีกทีครับคาเอเดะ พยายามเดินแล้วครับแต่ว่าจังหวะ2เก็บการนี้มาลีดูชัดกว่าครับหมดยกครับพักสักครู่
มาตามกันต่อนะครับในยกที่4นะครับ ดูนะครับมาลีนี่ดูว่าจะเริ่มมั่นใจตั้งแต่ปลายยกที่3แล้วมีลูกเตะซ้ายแม่นๆแรงๆนะครับ ไอดาก็พยายามจะฮึดแล้วครับเบียดเข้าไป ยกนี้นี่ออกมาจะเน้นหมัดเป็นพิเศษหรือเปล่าเกี่ยวได้แล้วก็โอ้โหที่มาลีล็อกเอาไว้ก่อน
ฮุกซ้ายเตะขวาเอา
มาดูจังหวะการไล่แขนของมาลีนะครับไอดาจะใช้ความใหญ่เบียดเข้าไปแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดครับ
มวยคู่นี้ครับก็ได้กันคนละอย่างแล้วครับนอกนี้มาลีครับซ้ายขวาจัดจ้านขณะที่คาเอเดะนี่ มีลูกขยันครับแล้วก็วงในครับใช้ความใหญ่ตีได้ไม่เยอะตีได้ไม่ถนัดแต่ว่ามันใหญ่แล้วดูครับดันเข้าไปมาลีตั้งกำแพงครับตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการก็แยกครับ
ยังไม่สนแล้วครับยังมีฮึดตลอดนะครับคาเอดะ ว่าโดนซ้ายทำตัวเข้าไปเมื่อกี้นี่ทำท่าจะหยุดไปเหมือนกัน ดูนะครับเรี่ยวแรงลดน้อยลงไป เกิดจากทำน้ำหนักเยอะด้วยนะครับเมื่อวาน รูปร่างนั้นใหญ่กว่า ขวาทั้งขวาทั้งซ้ายมารีดูจะชกง่ายขึ้นมั่นใจขึ้นแล้วเลยครับแต่ยังประมาทไม่ได้
โอ้ยแข้ง
เอาคาเอดะเกี่ยวได้เกี่ยวได้นี่โอ้โหพยายามจะทิ้งหมัดขวา กะหมัดเดียวนี่เช็คบินเหมือนกันแต่มันยังไม่เข้าจุดโฟกัสหรอกครับ
แม่ ทีต่อทีนี้ไม่ยอมกันแล้วครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างคลาสสิกครับไม่ได้บู๊แหลกไม่ได้บ้าระห่ำครับ แต่ว่าออกแต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่หนักๆแรงๆหวังผลได้เหมือนกันครับทีไปก่อนครับมารี คาเอเดะขยับจังหวะสายหน้ามาก่อนครับเปิดทาง โยกกลับคืนไปมารีแข้งขวาเนี่ยเอาเกี่ยวได้เกี่ยวได้แล้วที่หมัดตามด้วยแข้งขวาเอาหมัดมาจับในมึงเลย
ดูลูกขวางนะครับมาลีนี่มีลูกขวางมาช่วยนะครับทำให้คาเอดะนั้นใหญ่ก็จริงนะครับแต่ยังปล้ำไม่ได้ แต่ก็ยังไม่ท้อนะครับดูแววตาสายตานี่
เอาหมัดโอ้โหยกครับแม่
ยังมุ่งมั่นเหลือเกิน เอาละครับพักกันสักครู่นะครับ2 พัก 2นะครับเป็นการป้องกันแชมป์ของมาลีนะครับ126 ปอนด์คาเอดะนี่ทีมงานสั่งเดิน ต่อยหมัดนะครับมาลีนี่ชิงออกตีนซ้าย ซ้าย
นะครับ
โอ้พยายามจะเดินต่อยหมัดเหมือนกันแล้วไม่ยอมง่ายๆเลยครับคาเอดะมีฮึดนี่นะครับ เบียดเข้าไป
แม่ยกสุดท้ายออกมาเร่งได้เสียงเชียร์เสียงเฮครับที่นาโกย่าคองเกรสตรงนี้ครับเดี๋ยวดูครับ กรรมการนี่จะไปตามเสียงเชียร์หรือเปล่าเอาครับหมัดมาไคเดะ มาลีนี่ที่ผ่านมานี่ตุนไว้พอสมควรแล้วครับการออกแข้งวงนอกนี่หนักๆเน้นๆวงในก็คอยเก็บคอยกันครับเดี๋ยวดูครับมาถึงตรงนี้ครึ่งทางยกสุดท้ายแล้วบังลี
ดูนะครับว่าคาเอดะก็ดูว่า จะพยายามฮึดต่อยหมัดเหมือนกัน มาลีขยับเอาไว้นะครับโอ้โห
โอ้โห
มานะครับออกมานี่แน่นๆทั้งนั้นนะครับทั้งแข้งมาลีนี่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลือกออกเลยครับ
ออกแข้งได้เนียนมากครับ สะบัดแล้วก็ บิดสะโพกครับเอาหน้าแข้งขนาบลำตัวโอ้โหสวยงามมากครับมาลี
ต้องพยายามฮึดให้มากกว่านี้นะครับคาเอดะพยายามจะเบียดมาลีมีลูกขวางแล้วกดโอ้โห
โอ้โหดอกนี้
ดูนะครับ กดเข้ามาแล้วก็แทงเหนือทั้งนั้นเลยครับ
ดอกนี้นี่กองเชียร์ของมารีไฮนี่สั่งกาแฟรอครับ อ้าวยังลุ้นอยู่ไคเดะ หมัดหมุนตัวครับมาเขาเรียกหมัดอะไรมารีหมัดนี้ทีมหน้าวิ่งประธานลูกพัก
ก็เรียกว่ายังมาตลอดยังฮึดตลอดนะครับ วงในนี่แข็งแรงนะครับแต่ว่าเรี่ยวแรงนะมันลดน้อยไปแล้วนะครับไม่มีแรงที่จะปั้มจะฟัดตีเท่าไหร่แล้วนะครับคาเอดะ เสียงเชียร์ก็ยังดังลั่นอยู่นะครับโอ้กองเชียร์มาเยอะเหลือเกินนะครับ
เอาหมัดมาครับหมัดมา
ของคาเอดะวันนี้
เชียร์เยอะไม่รู้ว่าเชียร์ใครเชียร์มาลีหรือเปล่าลี
試合終了。
หมดยกสุดท้ายครับมา
これより判定に入ります。
เป็นคู่ชิงแชมป์ที่สมศักดิ์ศรีครับเดี๋ยวดูครับว่าแชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือว่าจะเปลี่ยนเอวครับ
判定の結果をお伝えします。ジャッジソンマイ49対48、ジャッジシン49対47、ジャッジノッパデソン49対48、以上
49 47
3 対0 をもちまして、
49 48
勝者赤コーナーマリエ
49 47 2เสียงครับแล้วก็49 48 1เสียงครับ
今一度大きな拍手をお願いいたします。